ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาพูดถึงเรื่อง การ อัปโหลด นะฮะ อัปโหลดจาก อัปโหลดโปรแกรม พวกนี้นะฮะ ที่ผมลงเอาไว้ ก็ ขั้นตอนเล็กง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง เราต้องการโปรแกรมตัวไหน เราก็คลิกลิงก์ไปตรงนั้น คลิกลิงก์ตรงนั้นนะฮะ อย่างเช่น จี พี หนึ่งสองหกแปด เนี่ยนะฮะ แล้วก็คลิกลิงก์ตรงนี้ครับ นะฮะ กดปั๊บ กดคลิกเข้าไปเลยครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะไปหน้าให้เราดาวน์โหลดของ Media File หรืออะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีหน้าโปรแกรมที่ให้เราขึ้นมาให้เราโหลด เราก็สามารถที่จะโหลดได้ นี่นะฮะ อย่างนี้นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้ ให้เราโหลดตรงนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวตรงนี้มันจะขึ้นให้เราโหลด นี่นะฮะ ก็เราก็กดโหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ นะฮะ กดโหลด ปุ๊บ มันก็จะถามให้เราว่าจะเซฟที่ไหนอะไรยังไง แล้วก็เอาไปไว้ที่ ที่เราต้องการ นะฮะ เนี่ยฮะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ ก็ให้เราเซฟครับ อตอนนี้ผมจะทำการที่เซฟไปที่ save as ไปที่หน้าเดสก์ท็อป นะฮะ นี่นะฮะ โปรแกรม จี พี หนึ่งสองหกแปด นะ ผมเซฟครับ ก็รอมันเซฟสักครู่ครับ รอมันเซฟสักครู่หนึ่ง แล้วเดี๋ยว พอมันเซฟเสร็จเนี่ย เราก็ไปที่หน้าเดสก์ท็อปหรือไปที่หน้าที่เราต้องการ อ่า ที่ละ ที่เรา อะไรล่ะ ที่เราให้ ให้มันไปไว้ที่นั่นนะครับ อ่า หรือไม่มันก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้ให้เรา กด Open หรือ Open Folder ก็ให้เรา Open Folder เลยครับ มันก็จะไปโปรไปที่ตัวโปรแกรมที่เรา ที่เรามีอยู่ครับ อ่า ที่เราโหลดมาเมื่อกี้เนี่ยครับ ก็ให้เราคลิกขวาครับ แล้วก็แตกไฟล์มันซะ extract to โปรแกรม จี พี หนึ่งสองหกแปด นะฮะ แล้วก็กดมันไป ทีเนี้ย มันก็จะติดตรง password นะฮะ password ตรงนี้ อ่า ผมจะ ผมจะให้ตอนที่ท่านโอนเงินมาแล้วนะครับ โอนเงินมาแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะส่งรหัส password อันนี้ไปให้ แล้วท่านก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ พอเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเรา มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยโหลดเรียบร้อยแล้วฮะ อันนี้ผมจะลองดูนะฮะ เอ่อ เดี๋ยวนะฮะ นี่ผมใส่รหัสนะฮะ นี่ผมใส่รหัสนะครับ แล้วก็กดโอเคครับ มันก็จะไปต่อได้ ก็คือมันก็จะโหลดนะ มันก็จะทำการแตกไฟล์ แตกไฟล์ที่เราโหลดมาสักครู่นี้ครับ มันต้องการแตกไฟล์เสร็จ อ่า นะฮะ แตกไฟล์เสร็จแล้วมาดูซิว่ามันจะเปิดได้ไหมนะฮะ นี่นะครับที่แตกไฟล์มาเมื่อสักครู่ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ให้เรา นะฮะ เราก็สามารถที่จะติดตั้งโปรแกรมได้เลยนะฮะ แต่ถ้าไม่มี password มันก็จะไปได้แค่นั้นนะครับ ก็คือมันจะค้างติดติดที่ password มาให้เราใส่ ถ้าเราไม่ใส่มันก็ไปต่อไม่ได้นะฮะ ก็อันนี้เดี๋ยวผมจะลงลงไปลงโปรแกรมไปเรื่อยๆครับ มีท่านใดสนใจยังไง ก็แจ้งมานะฮะ ส่วนที่โหลดเนี่ย ก็จะมีในตัวที่ของในในเฟซในเฟซของผมเองนะครับ ก็มีบัญชาขายสายโปรแกรมนะฮะ หรืออาจจะมีอันนี้ก็ได้ครับ เป็นเพจ เพจที่ผมทำขึ้นมาเพื่อขายของอย่างของผมโดยเฉพาะนะฮะ ก็ใครเข้าไปก็กดถูกใจให้ผมสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ โอเค งั้นก็คงไม่มีอะไรมาก ขั้นตอนก็มีเท่านี้ครับ แล้วก็สถานที่โอนเงินก็คือบัญชีกสิกรนะฮะ สี่แปดสาม นี้นะฮะ ถ้าท่านสะดวกบัญชีไหน แจ้งมาได้ครับ จะได้ไม่ต้องเสียค่าโอนต่างแบงก์อีก ท่านอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ก็จะได้ไม่ต้องเสียค่าโอนต่างแบงก์ต่างต่างจังหวัดอีกนะฮะ โปรแกรมละหนึ่งร้อยบาทนะครับ โปรแกรมละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ส่วนท่านใดจะให้ผมโปรแกรมให้ก็ครั้งละสองร้อยนะครับ ไม่ไม่รวมส่งกลับนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ